เหมือนว่าดีลของจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับทีมในซาอุดิอาระเบียมันจะไม่ง่ายแล้วนะครับ มีรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเคาะราคาขายจอร์แดนเฮนเดอร์สันไว้ที่ 20 ล้านปอนด์นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Telegraph ครับบอกว่าลิเวอร์พูลเคาะราคาในการปล่อยตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือว่ากัปตันเฮนโดครับไว้ที่ราคา 20 ล้านปอนด์โดยมีความสนใจจากอัลอิตติฟากนะครับ ล่าสุดทางสตีเฟนเจอราร์ดรวมไปถึงเหล่าผู้บริหารของทีมดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียครับต้องการยุติเส้นทางค้าแข้งของเฮนเดอร์สันกับลิเวอร์พูลไว้ที่ 12 ปี ซึ่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเลยกับอัลอิตติฟากแล้วรายงานล่าสุดก็บอกว่าเรื่องค่าตัวของนักเตะอาจจะเป็นปัญหาในการย้ายทีมครั้งนี้ เพราะว่าลิเวอร์พูลต้องการไว้สูงถึง 20 ล้านปอนด์ซึ่งทางอัลอิตติฟากไม่ต้องการจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นนะครับด้วยกันมาของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมไปถึงโดมินิกสบอสไลครับเลยมีรายงานข่าวบอกว่าเจเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลได้แจ้งกับกัปตันเฮนโดแล้วเรื่องโอกาสการลงสนามที่จะน้อยลงของเขาในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง 2 นักเตะใหม่จะกลายเป็นแกนหลักของลิเวอร์พูลนะครับและเป็นที่เชื่อว่าหงแดงจะซื้อกองกลางเข้ามาเพิ่มอีก ซึ่งคนที่กำลังเป็นข่าวก็คือโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วดีลของเฮนโดกับทางอัลอิตติฟากมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าครับโอ้โห 20 ล้านปอนด์ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับถือว่าเยอะเหมือนกันทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม